สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับผม Ricky Game Z นะฮะ หรือผมเอเองนะฮะ วันนี้เราก็จะมาสอนสร้างบ้านแบบซูเปอร์มินิเลย นะฮะสองบ้านก็จะเป็นแบบรูปร่างอย่างนี้นะ อะไรเนี่ย โอเค มาเริ่มสร้างกันเลยฮะ อย่างแรกครับ เตรียม บล็อก ไม้ที่ยังไม่แปรรูปนะฮะ แล้วไม้แปรรูปแล้ว cobblestone แล้วก็ chest กล่องนะฮะ แล้วก็ slab เตียง glowstone แล้วก็เตาเผานะฮะ แล้วก็อะไรอะกล่องครับ โอเค ขั้นตอนมีดังนี้นะฮะ อย่างแรก วางบล็อกไม้2บล็อกตรงนี้ เราเว้นมาช่องนึงก็วางอีก แล้วก็เว้นมา2ช่องนะฮะ ใช้บล็อกไม้ยังไม่แปรรูปเนี้ย วางเป็น3แบบนี้นะฮะ โอเค เราก็ใช้ cobblestone วางแบบนี้ ของค้าวางตรงนี้ หรือว่าจะวางตรงไหนก็ได้ฮะ แล้วแต่คุณเลย เตาวางตรงนี้นะฮะ โอเค แล้วก็ บล็อกไม้ฮะ วางแบบนี้ เป็น3ใช่ปะวะ เอ้ย ผิดครับ ขออภัยด้วย ใช้เป็นไม้ที่ยังไม่แปรรูปนะฮะ วาง3แบบนี้ แล้วไม้ที่แปรรูปแล้ว2ตรงนี้ โอเค แล้วเราก็ขุดตรงพื้นนะฮะ จนถึงข้างหน้านี่ฮะ แล้วเราก็ใช้เป็น cobblestone นะฮะ วางแบบนี้เลย วางตรงข้างหน้าด้วย แบบนี้ เราก็จะใช้เป็น ไอ้นี่ฮะ รั้วไม้ แล้วก็ รั้วหิน รั้วหินเราวางไว้ตรงนี้ฮะ2ช่อง แล้วเราก็ใช้ รั้วไม้นะฮะ เป็นทำแทนไอ้นี่ฮะ กระจก เป็นแบบหน้าต่างนะฮะ โอเค เพื่อความ แบบหาง่ายๆฮะ ไม่ต้องไปเผาอะไรยุ่งยาก มันก็ไม่ได้ยุ่งยากหรอก แต่ แนะนำให้นะฮะ โอเค แล้วก็ใช้บล็อกไม้ ใบไม้เนี่ย ไม่ใช่บล็อกไม้ บล็อกใบไม้นะฮะ โอเค ก็ขออภัยด้วยที่พูดผิดเมื่อตะกี้นี้ แล้วเราก็ใช้ บันไดลิงนะฮะ วางไว้แบบนี้ อย่างที่ขาดไม่ได้นะฮะ ประตูนะฮะ ประตู โอเค เสร็จแล้วเราก็วางเตียงข้างในไว้แบบนี้ ขุดบล็อกข้างหน้าตรงนี้ แล้วก็ขุดข้างในฮะ 2บล็อกตรงเนี้ย เพื่อที่เราจะวาง glowstone นะฮะ วางแบบนี้เพื่อความสว่างนะฮะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้ท็อตเถอะ ใช้ท็อตก็ได้นะฮะสำหรับโหมด Survival นะฮะ แล้วแต่คุณเลย แต่ถ้าคุณมีก็แล้วแต่คุณเลยฮะ จะไปเอา จะปรับแต่งอะไรก็แล้วแต่คุณเลย โอเค ไว้แบบนี้ บล็อก slab เกือบหมดนะฮะ ข้างบนหลังคา แค่เกือบเนาะ อ้าว ตรงนั้นมัน bug เหรอ โอเค ไม่เป็นไร แบบนี้ โอเค ส่วนตรงนี้ใช้บล็อกไม้เต็มๆนะฮะ เต็มๆเลย แล้วก็ใช้บล็อก slab นะฮะ วางไว้ ครึ่งบนนะฮะ วางไว้แค่ครึ่งบน เนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ ครึ่งบนเนี่ย โอเค จะมี2บล็อกนี้นะฮะ ที่วางไว้ครึ่งบน ส่วน ผมเผลอไปวางผิดเอ้ย เผลอไปขุด โอ้ย มั่วไปหมด โอเค ไม่เป็นไร นี่แบบนี้ ส่วนตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะฮะ ก็ไม่ต้องวางละ โอเค เสร็จแล้วก็ใช้ slab วางขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ใช้ chest นะฮะ หรือหีบนั่นแหละ วางไว้2บล็อกแบบนี้เลย นะฮะ ก็เสร็จแล้วนะฮะสำหรับบ้านที่จะโคตรมินิเลย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ชอบมากๆก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูนะครับ ใครจะเอาไปรีวิวต่อหรือเอาไปทำต่อก็ได้นะฮะ ไม่ว่ากันสำหรับชาว caster นะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ